สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแรงงานอินเตอร์ วันนี้เราจะคุยเรื่องสำคัญมากทั้งแรงงานต่างด้าวและนายจ้างควรรู้ นั่นคือสิทธิ์ของแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยที่หลายคนไม่รู้และถูกเอาเปรียบเพราะไม่รู้ครับ หลายคนคิดว่าแรงงานต่างด้าวมีสิทธิ์น้อยกว่าคนไทย แต่จริงๆแล้วกฎหมายไทยให้สิทธิ์หลายอย่างเท่าเทียมกันแทบทั้งหมด วันนี้ผมสรุปแบบง่ายที่สุดพร้อมยกตัวอย่างจริงครับ ข้อหนึ่ง สิทธิ์ในการได้รับค่าจ้างตามกฎหมายไทยไม่ใช่ถูกกดค่าแรง แรงงานต่างด้าวที่ทำงานถูกกฎหมายต้องได้ค่าจ้างไม่ต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่ำของไทย เช่น สามร้อยสามสิบ ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อวัน ทำงานเหมือนกันต้องได้ค่าแรงเท่ากัน ไม่ใช่ถูกจ่ายต่ำเพราะเป็นต่างด้าว แต่หลายคนไม่รู้เลยถูกเอาเปรียบง่ายมากครับ ข้อสอง ทำงานล่วงเวลาต้องได้ โอ ที ไม่มีข้อยกเว้นเพราะเป็นต่างด้าว ในความจริงหลายคนทำงานวันละ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง แต่ไม่ได้ โอ ที ซึ่งผิดกฎหมายชัดเจน กฎหมายบอกว่าทำงานเกิน แปด ชั่วโมง ต้องได้เงิน โอ ที ไม่ว่าจะทำงานในโรงงาน ร้านอาหาร ก่อสร้าง หรือบริการ ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกัน ข้อสาม สิทธิพื้นฐาน เช่น วันหยุด ลาป่วย ลาคลอด ได้เหมือนแรงงานไทย แรงงานต่างด้าวมีสิทธิ์ วันหยุดประจำสัปดาห์ ลาป่วย ลาคลอด ลากิจ และสวัสดิการอื่นๆ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน นี่คือสิทธิมาตรฐานที่หลายคนไม่เคยรู้ว่ามีครับ ข้อสี่ ห้ามยึดบัตร ห้ามกักขัง ห้ามหักเงินแบบไม่เป็นธรรม ยังมีนายจ้างบางคนยึดบัตรเพื่อกันหนี ซึ่งผิดกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงงานมีสิทธิ์เก็บหนังสือเดินทางและบัตรทำงานไว้กับตัวเอง การยึดเอกสารถือเป็นการควบคุมอิสระแบบผิดกฎหมาย รวมถึงห้ามกักขัง ห้ามข่มขู่ ห้ามหักค่าแรงโดยไม่ตกลงกัน สิทธิความเป็นมนุษย์สำคัญที่สุดครับ ข้อห้า สิทธิได้รับการรักษาพยาบาลและสมัครประกันสังคมได้ แรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายต้องมีประกันสุขภาพหรือประกันสังคม ซึ่งให้สิทธิรักษาพยาบาลแบบเดียวกับคนไทย ทั้งค่ารักษา ค่ายา คลอดบุตร และเงินทดแทนบางกรณี หลายคนไม่รู้ทำให้ต้องจ่ายเงินเองทั้งที่ไม่จำเป็นเลย ข้อหก สิทธิร้องเรียนเมื่อถูกเอาเปรียบ ถ้าถูกโกงไม่ได้ค่าแรง ถูกทำร้าย แรงงานต่างด้าวสามารถร้องเรียนได้ที่กระทรวงแรงงาน หรือหน่วยงานของกระทรวงแรงงานในจังหวัด เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก และสำคัญมากก็คือผู้ร้องเรียนจะไม่ถูกส่งกลับประเทศทันที เพราะถือเป็นผู้เสียหายในคดี หลายคนไม่รู้ข้อนี้จึงไม่กล้าแจ้งความครับ และข้อเจ็ด สิทธิในการย้ายงานในบางเงื่อนไข กฎหมายใหม่เปิดโอกาสให้แรงงานย้ายงานได้ ถ้านายจ้างไม่ทำตามสัญญา ไม่จ่ายเงิน หรือทำผิดกฎหมาย ไม่จำเป็นต้องทนเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ สิทธิแรงงานไม่ใช่เรื่องกฎหมายอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของความเป็นมนุษย์ แรงงานต่างด้าวคือคนที่มาทำงานสุจริต หาเลี้ยงครอบครัว และประเทศไทยเองก็มีระบบคุ้มครองเขามากกว่าที่หลายคนรู้ ถ้าคุณเป็นแรงงานต่างด้าว หรือถ้าคุณเป็นนายจ้างที่อยากทำทุกอย่างให้ถูกต้อง อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ช่องแรงงานอินเตอร์ ตอนต่อไปผมจะเล่าเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันครับ